Random คลิปสั้นนะคะมาดูกันว่า คนภายนอกนะคะมอง คุณ เป็นยังไงนะคะคนภายนอกมองคุณเป็นยังไงนะคะ ตามนี้นะ random นะคะคนภายนอกมองคุณเป็นยังไง special คนภายนอกมองคุณแล้วรู้สึกยังไงนะคะมาดูกันนะ เป็น random นะคะ random เราจะใช้ Modern Witch Tarot ก็ดูไม่ที ปีกว่าแล้วค่ะไพ่ไม่เจ๋งอะไรเลย ปีกว่าแล้วนะ อัดคลิปมาปีกว่า คือคนอื่นนะเขาทำบ่อยกว่านี้นะแต่ที่บ้าน ลูกอะไรเงี้ยเขาจะบ่นว่าเราอ่ะ อัดแต่คลิปอะไรเงี้ยนะแต่ก็ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยได้อัดบ่อย ปวดตาก็ไม่ค่อยอัด นี่กลางคืนจะนอนแต่วัน นอนเร็วนะคะเลยไม่ค่อยแล้วก็พักนะคะโซเชียลไม่ค่อยเล่นนะ โอเคค่ะก็ติดตาม AP Tarot by MukMuay ได้เหมือนเดิมนะคะอย่าพลาดคลิปใหม่ๆนะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยเช่นกันเขามองคุณเป็นคนนิ่งนะคะเขามองคุณ เป็นคนนิ่งนะคะนิ่งถึงนิ่งมาก ภายในด้านการเงินเขามองคุณไม่มีตังค์ เดี๋ยวล้อเล่นหยอก นะเขามองคุณเป็นคนนิ่งนะแล้วก็มองเป็นยังไง Nine of Pentacles โอ้เขามองว่า เป็นคนมีความฝันเป็นคนที่อาจจะมีจินตนาการนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นพวกแบบสาย ครีเอทีฟ พวก create พวกสายศิลป์หรือเปล่านะมีศิลปะเชิงสร้างสรรค์มีความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยกันเนาะ มีความฝันอยากทำนู่นทำนี่ไปหมดเลยเต็มหัวมีโปรเจกต์เจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์เลยนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ กล้า หาญนะกล้าตัดสินใจกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าลองกล้าไปกล้าคือคุณไม่ค่อยกลัว นะคะอะไรที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านะคะภายภาคหน้า อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งนะ นี่คือสิ่งที่เขามองนะ คนอื่นมองแล้วก็คิดแล้วก็รู้สึกนะคะ ก็มองว่าชีวิตของคุณนะไม่มีวันหยุดนิ่ง ไม่มีวันจบสิ้นเลยเหมือนตายแล้วนะคะ ตายแล้วก็ยังจะนะกลับขึ้นมาฟื้นคืนชีพ The Death กลับหัวนะคุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้เสมอเลย ในสายตาของคนอื่นเขางงมาก เป็นคนอื่นเขาคุณอาจจะเคยโดนแบบคล้ายๆอะคำเปรียบเทียบนะเหยียบกับระเบิดมาหรือเปล่าแบบจริงๆร่างน่าจะพรุนแล้วนะแต่คุณก็ยังลุกขึ้นมาแบบ ซ่อมแซม เขาเรียกอะไรรักษาปฐมพยาบาลตัวเองจนฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคล้ายๆกลับมา ทวงคืนบัลลังก์ประมาณนั้น ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก อยากจะทวงคืนบัง <laughs> จะเป็นเยาวราชสละ อาจจะอยากกลับมาทวงคืนบัลลังก์นะคะ หรือว่าเขามองว่าคุณฟื้นคืนชีพมาอีกรอบหนึ่งนะอันนี้คือคนอื่นเนาะคนภายนอกเขามองคุณ ประมาณอย่างนี้แหละนะคะอันต่อไป มองอะไรต่อเขามองคุณเป็นคนที่ฉลาดเก็บตัว มีความรู้นะแต่อาจจะไม่ชอบโชว์ถ้าใครไม่ถามเรื่องอะไรที่คุณรู้อ่ะคุณก็อาจจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะคะเป็น hermit นะจะอยู่นิ่งๆแต่ว่าเก่งรู้ทุกเรื่อง นะ แต่เมื่อไหร่ที่คน รอบข้างขอความเห็น หรือ ได้ฟังคุณ แนวคิดของคุณเขาจะรู้เลยทันทีว่า